โอเคกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยนะคะวันนี้ก็มาอยู่ในเกม Alien Hunter นะฮะก็มาอยู่กับน้ำหมีเช่นเคยนะฮะก็วันนี้มีงบมา 1,000 ก็ไปเล่นห้อง Expert แล้วกัน มา ขอ bet 2แล้วกันครับวันนี้ ไปครับไปครับไปครับ มา โอ้โหไม่ค่อยแตกเลยวะวันนี้ หุ่นยนต์สิ นี่ไงนี่ไงเอเลี่ยนก็ได้มา สักตัวสักตัว มาสักตัวค่ะได้ไข่ครับเรียบร้อย โบ๊ะ สวยเท่าไหร่ฮะ80ครับ80ครับดอกนี้ยังไงเอเลี่ยนต่อไหมเอเลี่ยนต่อไหมว่าไง โอ้โหไม่ได้หุ่นยนต์มา โอ้โห160อะ เจ๋วอยู่เจ๋วอยู่ มาต่อมาต่อ สวยฮะสวยฮะ เท่าไหร่ครับดอกนี้120ครับ เอเลี่ยนสิ เอเลี่ยนสิเฮ้ย ไม่แตกว่ะ อ้าว ไม่ได้อะไรมาวะน่ะ อ้าวได้ไข่เหรอ ใช่อ้าวได้เฉย ได้ยังไงก่อนโห160เลย ดอกนี้ ไม่ธรรมดานะจ๊ะไม่ธรรมดา สิงโตหน่อยช้างหน่อย ไม่น่าเข้า เอ้ยแต่ได้คืนมาฮะช็อตนี้ ไข่ต่อย ไข่ต่ออีกสิ ยังไง ไม่น่าได้หุ่นยนต์แล้วกัน สับยิงไปสับยิงไป ยิงไปสับยิงไปสับยิงไป ไม่น่าเข้าอ่ะ ไม่น่าเข้าสักเอ้า200ดิหุ่นยนต์มาดิ สาวต่อดิสาวต่อไหม สาวต่อไหม20มา ขออีกที ขออีกที80มา ไข่ถ้าผมไม่ได้ ยิงไปกงแกะ เกะกะยิงให้หมด พาเลทมาด้วย เอาไงเอาไงเอาซะหน่อยไหม เอาซะหน่อยดีกว่า แล้วมีไข่ด้วยฮะยิงไข่ดีกว่าครับ ยิงไข่ดีกว่าเรียบร้อยได้ดิ โบะดิโบะเท่าไหร่ ดอกนี้เท่าไหร่ สุดเงาให้ หุยคุ้มอยู่300โอเค พอเลยฮะ คุ้มเลย มีกำไรมานิดหน่อย โอเค พอละ ใครชอบขอคนละ1ไลค์1 subscribe ด้วยนะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีจ้า